สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มี ห้า ประตูสวยๆ Mazda สาม หนึ่งจุดหก Auto ปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้สภาพมือเดียวป้ายแดงครับ สวยๆเลยครับ ราคาสดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีผ่อนได้นะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปีนะครับ ชวนชมเช็คดูรถทดลองนะครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ เน้นไปเช็ครถได้เลยครับ สภาพสวยๆนะครับ ใครที่สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ไม่มีชนเลยครับ สภาพเดิมโรงงานนะครับ ล้อขนาด สิบเจ็ด นะครับ รถสวยแท้เดิมมากๆนะครับ คันนี้ชมดูก่อนเช็คดูได้ครับ ตัวนี้เป็น ห้า ประตูสุดฮิตนะครับ Mazda สาม หนึ่งจุดหก Auto ภายในสวยๆนะครับ ภายนอกสีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คมาแล้วทุกระบบนะครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องมีอะไรซ่อมให้หนักใจครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ รถสวยสภาพเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ เครดิตดีนะครับ ก็รอรับรถได้เลยครับ รถสวยสภาพดีภายในงามๆครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงาน หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถสวยสภาพดีครับ ใช้งานแล้ว สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ รับประกันไมล์แท้แน่นอน รถเดิมมากๆนะครับ ภายในสวยๆ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีประกันการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไว้นะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอครับ คืนเงินให้สองเท่าเลยครับ รถสภาพดีๆนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ภายในชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ แจ้งมาชัดเจนนะครับ ไม่มีชนเลยครับ คันนี้ รถสวยสภาพดีงามครับ ไปชมเช็คดูรถก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้มินบุรีนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ จะเช็ครถทดลองขับก็ได้เลยครับ บ้านไกลก็จะส่งให้ได้นะครับ การันตีโครงสร้างอยู่แล้วครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เกียร์เครื่องยนต์ก็เช็คมาแล้วนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ รถสวยเดิมมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ยางดอกลึกใช้งานก็ได้อีกยาวแน่นอน รถดีการันตีครับ คัดและเช็คมาฝากนำมาให้ชมนะครับ ใช่รีบโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสมบูรณ์ครับ คันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ ถ้าชอบทรง ห้า ประตูนะครับ Mazda สาม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้ครับ กว้างขวางนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยก็มีเยอะอยู่ครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้เป็นล้อ สิบเจ็ด นะครับ ล้อเดิมโรงงานเลยครับ เบาะภายในดำเดิมโรงงานครับ รถสวยสภาพดีการันตีอยู่แล้วครับ ใครที่ชอบนะครับ หรือสนใจไปชมไปเช็คนะครับ และถ้าชอบจริงก็พร้อมขับส่งถึงหน้าบ้านอยู่แล้วครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ รถดีการันตีอยู่ให้ใช้งานกันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลเข้าไปที่ Mazda สาม ครับ